อันนี้ผมก่อนหน้านี้ผม test ไปแล้วพอ test ต้องอัด test ให้ทาง Shopee เขาดู อันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูอีกทีหนึ่งก็เป็นของพี่ ไดที่ส่งมาพี่บอกว่ามันชาร์จแป๊บเดียว แล้วมันยกมันไม่ได้ยกออกมันเหมือนว่า มันชาร์จน้อยลง ผมเรียกว่ามันเต็มแล้วกันมันเต็มแล้วมันตัด ก็เดี๋ยวมาดูผมลองไปสักพักหนึ่งแล้วเป็นหลายนาทีแล้วก็ปกติ อันเนี้ยโวลต์แบตผม 12.4 อันนี้ไฟสถานะผม ก็ ขั้วบวกถ้ายกขึ้นก็คือไฟดับ ต่อก็คือไฟติด ก็เดี๋ยวเปิดเครื่อง มาแล้วกัน ไฟก็ขึ้น 14 โวลต์กว่า แล้วเดี๋ยว test load ผมไม่มีตัว test load หนักๆนะแต่ว่าจะ test load ที่ตัว สูตรไดให้ดูมันก็จะกินกระแสเยอะ แล้วโวลต์ก็จะตกก็คือปกติเพราะว่าผมใช้เนี้ย test ประจำ แล้วก็ผมก็จะฟังจากเสียงเวลามันมี load อ่ะมันจะดึงรอบเครื่องมันจะดึงรอบมันก็จะดังแบบหนักๆ เนี่ยมันออก 14.2 ก็ปกติแล้วก็เวลายก ขั้ว on ขั้วบวกอะออก มันก็จะไม่ชาร์จ ยกออก โวลต์อะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ชาร์จนะ มันชาร์จอยู่แต่ว่ามันไม่เต็มที่เห็นปะ มันเป็นเหมือนของพี่เลยอาการที่ของพี่ส่งให้ผมดูอ่ะ มันขึ้น13 โวลต์กว่า เนี่ยมันค่อยๆลงมาเห็นปะ แต่ว่าถ้ามันไม่ชาร์จเลยอ่ะแบบเหมือนเครื่องไม่หมุนเลยดูนะโวลต์มันจะลงมาเร็วกว่านี้ เนี่ยก็คืออันเนี้ยคือไม่ได้ต่อขั้ว บวก จะลองเดี๋ยวจะลองหมุนเครื่องแบบไม่ได้ต่อขั้วบวกนะ เนี่ย 13.3 พอต่อขั้วบวกเข้าไปก็ เสียงกินแรงมากขึ้นแล้วก็โวลต์ก็เด้งขึ้นไปเลย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้แบบไม่มีขั้วบวกนะ แล้วก็อันนี้มีโหลดแบบไม่มีขั้วบวก โวลต์ลงไปเยอะเลย
ให้ลงคลิปใน YouTube เหรอเนี่ย
ไม่ เราลง YouTube ส่งให้เขา
มันส่งไม่ได้มันจะ4 นาทีแล้วไง
อ่ะอันนี้มีโหลดนะ12เห็นป่ะ เดี๋ยวให้เหลือถึง11แล้วจะต่อไฟบวกเข้าไป ไม่ถึงอ่ะต่อไฟบวกเข้าไปแล้ว เนี่ยอันนี้คือ ไม่มีการชาร์จเนี่ยโอ้มันจะลงมาเร็ว ก็ มันจะประมาณเนี้ยผมมองว่ามันปกตินะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนนี้มัน เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดทิ้งไว้แช่ไว้สักประมาณ15 นาทีก็พอแล้วเดี๋ยวมอเตอร์เครื่องกลึงเสีย ก็จะแช่ไว้สักประมาณ15 นาที10 นาที15 นาที แล้วมาดูว่ามันชาร์จอยู่หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าอาการคือ มันเหมือนขั้วบวกมันตัดไฟขั้วบวกออกไปนะ ของพี่อะ แล้วก็อาการก็จะเหมือนแบตเต็ม อะคัตเอาท์ที่เป็นคัตเอาท์แท้คัตเอาท์เดิมอะมันจะ ยกชาร์จนิดนึง นะ ก็อันนี้เบื้องต้น test ให้ดูก่อนก็คือปกติก็เดี๋ยวส่งคลิปนี้ให้พี่เขาดูก่อน
อืม
อัพลง YouTube
โอเค
เออ